สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้ยินดีนำเสนอ เทคนิคการผูกห่วงคล้อง ด้วยเงื่อน Perfection Loop ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยเราไม่เคยนำเสนอมาก่อนนะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราจะนำเสนอทั้งแบบเร็วและแบบช้าๆ ให้พวกเราได้เรียนรู้กันนะซึ่งห่วงนี้มีปมคงที่มั่นคงปลอดภัย แก้ออกง่ายนะครับวิธีแก้ก็กดตัวนี้ออกเห็นไหมครับ เห็นไหม เราเชือกก็ไม่ได้พันอะไรกันนะครับ วิธีทำนะครับพร้อมแล้วมารับชมกันเลยครับ เราจะเริ่มต้นจากขมวดเชือกแบบนี้เห็นไหมครับ ขมวดเชือกเป็นหูแบบนี้ โดยใช้เชือกวิ่งอยู่ข้างล่างเส้นหลัก หลังจากนั้นใช้เชือกวิ่งวิ่งขึ้นมาข้างบน วิ่งผ่านมาแล้วลอดไปจุดตัดของห่วงเล็กๆข้างบน หลังจากนั้นวิ่งเชือกวิ่งกลับเข้ามาที่จุดตัด รอเอาไว้แบบนี้ เมื่อได้ลักษณะนี้แล้วเราสามารถปรับความยาวของห่วงได้ โดยดึงเชือกหลักขึ้นมา เห็นไหมครับ หรือเราจะปรับความยาวของห่วงให้เล็กลง ก็ดึงห่วงกลับแล้วก็ดึงเชือกหลักกลับเข้าไปกลับลงไป ลักษณะนี้ ถ้าเรากะว่าเราได้ห่วงประมาณนี้แล้ว เราก็ใช้ห่วงจากข้างล่างเนี่ยสอดเข้าไปห่วงข้างบนแล้วก็ดึงเชือกหลักให้รัด เห็นไหมครับ อันนี้หนึ่งวิธีนี้เนี่ยรวดเร็วง่ายแล้วก็แก้ออกง่าย ต่อไปเป็นวิธีทำแบบรวดเร็วนะครับให้พวกเราดูตามนะครับ Perfection Loop ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไปสำหรับวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ